ฮัลโหลเช้านี้ก็หิมะตกได้เห็นหิมะจากท้องฟ้าสักทีแต่ว่าเปียกนะ
ดีใจ สวยมาก
มันเปียกนะ <laughs> ดูดิเปียกหมดเลยแต่ว่าสวยนะสวยมากเลยเนาะวันนี้จะไปอาซาฮิคาวะแล้วก็เลือกวันถูกหิมะตกไม่รู้จะได้ไปหรือเปล่านะกลัวรถไฟจะ late อีกทีก็ late เป็นชั่วโมงเลยนะหิมะค่อนข้างตกหนักเลยวันนี้ เป็นไงเจอหิมะครั้งแรก
โอ้ฟินสวยมาก โคตรสวยเลย
<laughs> เป็นไงหิมะตกหนักพอใจไหมโอ้ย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 ดูดิทุกคน เดี๋ยวจะให้ดูสภาพนี่ <laughs> ในที่สุดก็ได้เห็นหิมะสักทีนะครับวันนี้ก็มาซื้อซาบักกันนะครับเพราะว่าซาบักเนี่ยอยู่ใกล้สถานีเดี๋ยวเราจะไปกันที่ Otaru เราก็จะเปลี่ยนแผนไปมาอย่างนี้เพราะว่ารถเต็มวันนี้ก็ไม่รู้ว่า Otaru จะ late หรือเปล่าลองดูขอให้ได้ไปนะเปลี่ยนแผนแบบกระทันหันสุดๆโอเคเดี๋ยวรีบกินก่อนเนาะเดี๋ยวเราจะต้องรีบไปขึ้นรถไฟละอีกประมาณครึ่งชั่วโมงอาหารเช้าเบอร์เกอร์
อันนี้ของดี เดี๋ยวแป๊บนึงยังไม่ได้ตั้งเลยรีบกินเลยโอ้ยมีควันด้วยอ่ะ
ควันเบอร์เกอร์ไม่ได้ร้อนหรอกนะแต่ควันฉ่ำอร่อยมาก ชิมเปล่า อร่อยมาก
เปื้อนถุงมือเลย
โคตรอร่อยเลย
อันนี้อากาศงวยงงมากไม่รู้จะแดดไม่รู้จะอะไรกันแน่
แล้วที่อะไรนะ A34 เหรอ
ในที่สุดนี่สินะรถ
นี่
Otaru
3B เนาะ ในที่สุดวันนี้ก็ไม่ผิดแผนถึงจะผิดอาซาฮิแต่ว่าก็ได้ไป
ใช่
Otaru อยู่ดี
ไม่เลทเลย
ใช่
47เพิ่งออก
รอบนี้คือดีมาก ถึง Otaru แล้วเป็น1 ชั่วโมงที่เร็วมากใช่ไหม
ใช่
เร็วสุดๆนี่คุณลุงเขากำลังช่วยกันกวาดหิมะให้มันไม่หนาเกินไป
สวยจังเลย
สวยทุกมุมที่นี่แล้วหิมะแบบตกกำลังดีมากทำให้เราไม่ลำบากเพราะมันตกแบบปล่อยๆจริงๆ อันนี้มันพายุแล้วแหละทั้งขนตาทั้งคิ้วไม่ใช่หิมะธรรมดาแล้ว
อู้ตรงนี้หนาวมาก มันสูงไปไหมนี่ อุ้ยโทรศัพท์แข็ง
อะไร ไปเรารีบไปเถอะ เรามีเวลาอยู่ที่นี่แค่6 โมง
เดี๋ยวเราจะไปนี่ก่อนเนาะ
ไปอะไร
ไอ
อะไรแลบโย
ไม่ใช่โกดังโกดัง
ไปโกดังไปแลนด์มาร์กก่อนเขาบอกว่าที่นี่เป็นเมืองของขนมหวานด้วยเมื่อกี้ก็บอกว่าเป็นเมืองของซูชิใช่ไหม
ใช่
ก็คือคนไทยกินอะไรอร่อยก็บอกเป็นเมืองของที่นั่นแหละ
ใช่
เพราะมันอร่อยแทบทุกอย่างไงนี่ร้านขนมหวานนี่ก็คือไม่สนอะไรแล้วเข้ามาเลยกินสักหน่อยแล้วกันเนาะเอาสัก 2-3 อัน
สองชิ้น
วินี้น่ากินเหมือนไข่เจียวเลยนี่อันนี้ที่เขาโฆษณาอยู่ข้างหน้าขายดีอันดับ2ไหนโน1เนี่ยเหรอ
นี่ไง
นี่ค่ะโน4โน5นี่ร้านนี้เลยอยู่ในสถานีได้มาแล้ว4 อย่างเอาสัก 2-3 อัน
สองชิ้นไข่เจียวเบอร์3
เหมือนไข่เจียวเลยต้องเป็นชีสหรือเป็นอะไรแน่เลย
เราซื้อ1 2 3มา
ก็ไข่เจียวนั่นแหละ
มันก็ไข่เจียวจริงอะ
อร่อย
ไม่ไรแบบกินเพลิน
แต่มันมีความแบบไข่เจียวอะ
ๆเหมือนไข่เจียวมากเลยอันนี้อันดับสอง
โรยผงอะไรสักอย่างตอนวางอยู่สวยมากเลยเนาะพอมาอยู่บนมือเราก็คือ <laughs> รสชาติไม่คาดคิด
อร่อยนะ ตอนแรกเหมือนแปลกๆเคี้ยวแล้วอร่อยเหมือนซาลาเปาทอดเลยเออ
feel นั้น
เหมือนซาลาเปาเหมือนซาลาเปาปลาท่องโกะที่เป็นซาลาเปาอ่ะ
อันอ้วนขายดีอันดับไม่รู้4หรือ1
หนึ่ง
อันนี้อร่อยรสชาติที่คาดหวัง ชอบเนยนมอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อร่อย แล้วเขาทอดถุงมือกินกันเนาะ
อืม
อร่อยเนยนม
อืมเนยนมอร่อย อืม
อร่อยก็เอามาแบ่งบ้างนะอร่อยแล้วโจยโจยโจยเลยอะมาช่องนี้ก็คือไม่มีข้อมูลอะไรมีแต่บอกว่าเป็นเมืองแห่งอะไรถ้ากินแล้วอร่อยแค่นั้น
เมืองแห่งมันปูกับเมืองแห่งขนมหวานเบอร์หนึ่งขายดีอันดับหนึ่ง
นี่คือสถานีที่เรามาแล้วทุกคนอาจจะไม่ค่อยได้ยินเสียงเพราะอะไรตอนนี้ทำตัวหนาวมากเกินไปเอาออกมาบ้างก็ได้ <laughs> เดี๋ยวเขาจะไม่ได้ยินซะก่อน
ไป ตรงไป
Let's go
โกดังแคนแนลอ่านว่าแคนแนล
ไอ Otaru Channel
ใช่
ตรงมาจากสถานีตรงไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ถึง <laughs> เขาหยุดให้ เราก็เอ๊ะเขาจะหยุดให้หรือเราจะไปดูดิบ้านเมืองสวยนะ ตึกสวย แปลกนะพอทำไมพอแก่เราพูดน้อยปกติพูดไม่หยุดเลยนะ
ปากชาไปหมดแล้ว
ไอ้นั่นก็ชาใช่ไหม
หน้า
<laughs> ชาปักชา
ขาชา
อันนี้มันจะไม่ค่อยลื่นไงเพราะว่ามันเป็นหิมะฟูโดดลงไปได้เลยนะตรงเนี้ยโดดเปล่า ไม่ได้ เปียก ฟูอะ ความบิงซู
ตุ๊กตาหิมะอุ้ย
นี่ก็ปั้นจากอย่างนี้แหละ
เหรอ
ไหนปั้นเป็นกลมๆสิมันปุยมากไงปุยหนักมาก
อ๋อต้องกดแน่น
กดแล้วก็ปาได้ แต่ก็เจ็บอยู่นะถ้าปาละ
ๆปลาแสบแล้วเนี่ย
โอ้ยไปปาสั่งเขาทำไมล่ะ
สวยมากเมื่อกี้เห็นหิมะเป็นเม็ดเลยอ่ะโอ้ยเมืองในฝัน อึ๊บ <laughs> สนุกจัง โอ้อ๋ออย่างนี้เหรอแข่ง
ก็จะโดนพัดไปเราก็เป็นอย่างนี้ไง
<laughs>
โดนฟอร์ส
อุ้ย อุ้ยเขาไปเล่นหิมะข้างในกันเหรอ
ใช่
ว้าว อันนี้คืออะไรอ่ะ
เป็นซอยหิมะ
Thank you.
<laughs> คือเมื่อกี้เดินมาจากสถานีจริงๆใกล้มาก แต่ว่าอะไร แวะถ่ายรูปนานมากประมาณเกือบชั่วโมง
<laughs>
<laughs> จริงๆ แต่มันฟูมากเลยนะ มันฟูจนแบบหน้าถ่ายแล้วถ่ายเล่นแล้วมันก็เพลินไง นี่คือได้ครบรสเลยนะ
ใช่
ได้ทั้งหิมะลื่นแล้วก็หิมะตกแบบ โอ้โห อันนี้มันพายุแล้วแหละ พายุแล้วแหละ มันไม่ใช่หิมะธรรมดาแล้ว มันดูเป็นพายุแล้วอะไม่อันนี้คือมันแล้วนี่
แค่ตก
เนี่ยโกดังเนี่ย
ใช่เนี่ยคือมันเลยเนี่ย
ก็คือโกดังถึงแล้ว แต่ตอนนี้ภาพมันไม่เหมือนในรูปเพราะว่าหิมะมันหนามาก เราก็ถึงแล้ว นี่คลอง Otaru เป็นไงบ้าง
มันยังไงต่อ มันเป็นวิวเฉยอย่างงี้ใช่ปะ
ก็เป็นวิวเป็นอะไร เราจะถ่ายรูปเห็นไหมว่าเรามาถึงที่นี่ <sighs> เย็นมาก ฟูของแท้ ใครอยากโดดรีบโดดเลยนะตอนเนี้ย <sighs> ฟินฟิน ใครอยากเห็นหิมะก็คือ Hokkaido สุดจริง อันนั้นคืออะไร อันนั้นคือเก็บไว้ใส่ตู้เย็นเหรอ หิมะคือเต็มกระเป๋า <laughs> เก็บไว้ใส่ตู้เย็น ถ่ายอีกแล้วเราอะ
อุ้ยโทรศัพท์แข็ง
อะไร ถ่ายเป็นน้ำแข็งหมดแล้ว มาจนสุดแล้ว
หน้าเปียกกันเน็ตเม็ดเลยอะ
แหม <laughs> หน้าเปียก นี่อย่างคนแก่แล้วเนี่ย
เออ
เปียกทุกคน โอ้โหแล้วดูทางย้อนกลับไปสวยมากนะข้ามไหม
ทำไม
ไปกับเขาเลยแล้วกัน
เออเขาไปไหนเราไปด้วย
นู่นนู่นนู่นอันนู้นสวยอะเดี๋ยวลองเดินไปอีกฝั่งหนึ่งไม่รู้มีอะไร
เออ แล้วตอนนั้นที่ไป Snow Monster ก็ใช้ G7X กันนะในพายุเหมือนกันนะ
หนักกว่านี้ <laughs> แข็งแกร่ง
จริงเหรอ
อันนั้นก็คือเป็นแบบนี้แต่มีลมแรงมาก จริงหิมะก็ประมาณนี้แหละมั้ง แต่ลมคือแบบแรงแบบ ก็พัดใบไม้แบบอย่างเงี้ย แล้วก็ฟีดไปเลยอะ เราคิ้วคือเกาะหิมะดีมาก ทั้งขนตาทั้งคิ้ว
คิ้วแข็ง
เราใส่ก็ไม่ใส่คลุมลงมานะ ก็ใส่ปิดได้แต่ไม่ปิดนะ
ไม่ผิดมันไม่หล่อ
วิวหิมะสวยเชียว วันนี้กินเวย์รสเบอร์รี่
แปลกใหม่
เหมือนยา
อืออือ
ลองดูลองดู ไม่ขนาดนั้น
อีกแล้ว
ไม่ขนาดนั้น เหมือนยาแต่ไม่ขนาดนั้น ได้อยู่
ได้อยู่เหมือนขนม
แต่มันแวบแรกมันจะเหมือนยา เนี่ยเวลาแบบเนี้ยไม่ซื้อมันเผากิน
พูดแล้วก็อยากกินเลยอะ
ตอนนี้ก็คือยังมีน้ำแข็งอยู่บนคิ้วอยู่นะ
เอาล่ะ
คิ้วก็ยังเก็บน้ำแข็งดีอยู่เหมือนเดิม ไหนอันนี้มันกินยังไงเนี่ย เอามันเผามากิน เพราะว่าอากาศมันดูดีก็เลยอยากกินมันเผา ตอนแรกก็จะไม่กินแล้ว แต่นี่ทักทีเดียวก็คือไปซื้อเลยใช่ไหม ไปผจญภัยกันต่อ เดี๋ยวเราจะไปลงเครื่องแก้วอะไรสักอย่างใช่
ไปลงแก้วก่อน
เพราะว่ามันเป็นทางผ่านไปพิพิธภัณฑ์ Music Box ที่มันอยู่ในเรื่องแฟนเดย์ฟูมากกองใหญ่มากเลย กองเข้าตัวเราเลย อุ้ย โชคดีมากที่ซื้อบูทพร้อมโดดยัง
นุ่มมาก ไม่พร้อมเปียก
โดดอะไม่เท่าไหร่แม่งเปียกเนี่ยแหละประเด็น
ใช่อันเปียกแล้วมันมือเย็นมาก
ดูดิอันนั้นเป็นเกล็ดน้ำแข็งแล้วลงมาแทงเราตายเลยนะ
ตั้งใจทำงานจังเลยมาตกก็ต้องทำงานมันสูงไปไหมนี่ เฮ้ย โอ้สูงมากเลย เนี่ยสูงแบบสูงเลยมือเลย
นี่ไงซาชิมิเต็มเลย ซูชิเต็มเลย
นี่ไง
ใช่เหรอ
คลาสเซ็ต
ทำไมไวจัง
แล้วก็ถึงแล้ว
ไม่ใช่นะ
เอา
ไม่ใช่อันที่เราดูมา
เหรอ ก็
นี่ไงเนื้อเต็มเลยอันนี้คือพิพิธภัณฑ์แก้วที่เขาลงกันใน YouTube ไม่รู้ว่าค่าเข้าเท่าไหร่แต่ว่าลองเข้าไปดูก็ได้เนาะไหนๆก็มาแล้ว อุ้ยแล้วมันเป็นแบบบางมากเลยแก้วอะจับแล้วกลัวแตก โอ้โหมันดูจะแตกอะดูเป็นรอยร้าวอะไม่รู้ข้างในเห็นหรือเปล่าแต่ว่าทำยังไงให้เกือบกึ่งแตก
มีคอลเลกชันนี้ดีนะดูนี้ดิแก้วที่เหมือนจะล้มแต่ไม่ล้มใช่ แก้วที่ไม่มีตูด
ว้าย
ใช่ไหม
แล้วถ้าวางไว้จะล้มไหมเนี่ย
ไม่ล้มมันเป็นแก้วที่ไม่ล้ม
แน่ใจเหรอมันจะไม่ล้มอ่ะ
ไม่ล้มมันก็วางอย่างนี้แต่แรกแล้ว
อุ้ยอันนี้ชื่ออควาเรียมนะ
เนี่ยเหรอ
ใช่มันทะลุนะเนี่ยมันไม่ใช่เป็นรอยทึบนะ
เออว่ะพอมาเห็นจริงๆแล้วสวยเขาให้ส่องเข้าไปในรู
เออได้เห็นจริงเห็นไหมในกล้อง
เห็น
เออเป็นเรือเลย
มันจะเป็นเรืออยู่ข้างใน
ใช่ นี่ครีมพับเมื่อกี้เห็นเขาปั้นก้อนใหญ่มากตั้งอยากปั้นบ้างโอ้ขี้ก๊อปว่ะมาเลยไปกินครีมพับกันดีกว่าเอาปะ โดนไปแล้ว
อันนี้ของพี่กัน
เอาแค่อเมริกาโน่พอ
โอ้ขม
ครีมพับที่ล่อเราเข้ามาอุ้ยไส้แน่นเวอร์อุ้ยเหมือน review ของกินเหมือนสมัยก่อนเลย
คิดถึงเลย
หวานไปนิดแต่อร่อย Thank you
Thank you ร่วงตอนไหน
ไม่รู้ตัวเราจะไป One Day GDH
ไปหาอะไรกินไหม
เอาจะเดินจะถึงแล้วเนี่ยนี่ไงพิพิธภัณฑ์กล่องเพลงอะไรนะ
อ๋อ
ไปตามรอย GDH
ไปกองเพลงก่อนก็ได้
ทุกวัน นี่ใส่อย่างนี้ไปเลยแล้วกัน
เออ
Let's go จับให้มันแน่นๆดิกลมกลมกลมแน่นๆไปเรื่อยๆแน่นกว่านั้นอีก แน่นอีก ทำงานเหมือนปูเมื่อวานอ่ะนะเริ่มใหญ่แล้ว
อ่า
เด็กเด็กไม่เคยเล่นแล้วเดี๋ยวจะบ่นเย็นมืออีกทีนี้ ต้องประคบเยอะๆนะ ใหญ่ยัง นี่ถึงแล้วแลนด์มาร์คของที่นี่คือเรื่องแฟนเดย์แล้วนี่ก็คือทำผมตามพี่เต๋อด้วย ซึ่งไม่ได้ตั้งใจจะทำตามนะ แต่ว่าเผอิญมันไปดัดร้านแถวบ้านแล้วดัดหย่อยออกมาเป็นแบบ เป็นคุณป้าเลยเป็นเต๋อฉันทวิชช์เวอร์ชันนั้น
สวยอยู่นะ
แต่ตึกสวยอยู่เนาะตึกสวย
เป็นธนาคารใช่ไหม
ไม่ใช่
หอนาฬิกาเหรอ
มันเป็นพิพิธภัณฑ์ Sorry ไอ้พวกนั้นก็เป็นกล่องเหมือนืในพวกเรื่องซินเดอเรลล่าอะไรพวกนั้นห้ามจับผีเสื้อ
อ ม
นั่นแหละเห็นไหม
อ่า
ผีเสื้อก็จะบิน
ข้างในเป็นเพชร
อันนี้เป็นแบบหมุนฐาน ตรงนี้มันก็จะหมุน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 แล้วเราก็สามารถส่องได้ แอนนาเบลจำได้ไหมเรื่องอะไรนะ Conjuring ปิ๊ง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 
น่ากลัว
โอ้สวยมากเลยสวยมากเลยอ่ะทำดีมากเลย
สวย
แวะมาได้นะครับ ใครชอบกล่องเพลงสวยจริง มาได้ร้านข้าวแล้ว อันนี้เราเลือกร้านตามข้างทางเลยไม่ได้ดู review อะไรเป็นพิเศษ แต่ว่าร้านนี้มีหลายอย่างมากโดยเฉพาะอันนี้ ข้าวหน้าปลาไหลในตำนาน กินแต่ข้าวหน้าปลาไหล อุ้ยเขามีปลาไหลหลายแบบเลย มีปลาไหลธรรมดา ปลาไหลญี่ปุ่น เหมือนของปลอมอะเขาโชว์หน้าร้านปลาไหลญี่ปุ่นแท้นะครับ น่ากินมาก ไม่ว่าจะอันไหนก็เหมือนของปลอมไปหมด สวยมากเลยเนาะ กินดีกว่าไม่รอแล้วหิวว่ะ นี่ให้ดูก่อน โอ้โห เนื้อฉ่ำๆ มันมีกลิ่นไหม้ๆอ่ะ
ชิมหน่อยกินไม่ทาน
ใช่ไหม ปกติที่อื่นกลิ่นไหม้จะน้อยกว่า อันนี้เป็นกลิ่นถ่านเทมปุระนุ่มหมดแล้ว
โอ้ยฉ่ำมาก
กลิ่นแป้งเขาเอกลักษณ์มากเนาะ คือรู้เลยว่าแป้งญี่ปุ่น
ใช่นุ่มมากมันกรอบนะแต่กุ้งนุ่ม
อร่อยโคตร เอาเนื้อวากิวจุ่มเลย จุ่มไข่ แล้วก็กิน อร่อยมาก อะไรนะที่เรากินที่บ้านเรา
โอชิเนะเหรอ
ไม่ใช่
อิซากายะเหรอ
ไม่ใช่ ที่คนเยอะๆอ่ะ สุกี้เนี่ย
ตีน้อยอ๋อไฮตีเราเหรอ
โอ้ย ทำไมมันถึงไม่ใช่สักอัน
เอ็มเค ไม่กินกับพี่ป้ากับพี่ก๊อฟ
โมโม่ โอ้ยเหนื่อย เราไล่มาแต่ละอันคือไม่ใช่เลย กลิ่นโมโม่เท่าไหร่ อันนี้ให้คูณ2คูณ3ฟินที่สุด อร่อยมาก ฟิน
ไม่ต้องมีน้ำจิ้มสุกี้อะไรแค่ไข่ก็พอแล้ว
กินเนื้อไม่เป็นไม่ใช่หรอ
เป็น
เป็นแล้ว
และไข่มาก็ต้องกินให้เป็นด้วย
เพราะมันอร่อย
อร่อยมาก
ใช่ กินเสร็จเรียบร้อยแล้วมันคือร้านนี้
วากิวคุโรซามะ
คุโรซาวะก็อร่อยดี อร่อยทุกอย่างเนาะ ตรงข้ามมีร้านชาเขียว ซึ่งชาเขียวเราคงไม่กินแล้วแหละอิ่ม หรืออยากกิน
อยากกินนะอยากแต่อิ่ม
มันคืออะไรอ่ะก็
ร้านกาแฟ
กาแฟมูจิเหรอ เข้าไปดูไหมเข้าไปดูอีกแล้วเหรอเพิ่งผ่านมาบล็อกเดียวอ่ะ
ไปดิ
ดูกาแฟอีกแล้วด้วยความที่ปฏิเสธไม่เป็นเขาเข้ามารับถึงที่ก็เลยอ๋อเขาได้เขาได้กินอีกแล้วเหรอ
กาแฟก็ได้ชาก็ได้มั่วกับเขาจนได้เรื่องว่ามันเป็นกาแฟ
รู้แหละว่าเป็นกาแฟแต่ว่าไม่รู้ว่าเข้มอะไรยังไงคือดูตรงนี้ไงคั่วน่าจะเป็นคั่วกลางคั่วเข้ม
แต่กลิ่นหอมทะลุออกไปข้างนอกเลยนะ <laughs> ที่เราเดินผ่านฮอตลาเต้กับกาแฟ50
สุดมาก
ปีไหว
ก็กลางๆเป็นกลางๆไม่ได้แบบอะไรมากป้ายแดงคือยังไง
ถ้ามีไฟอ่ะคือไม่มีคน
ลอง search เน็ตดูไหมว่าคือยังไง
การโบกแท็กซี่ประเทศญี่ปุ่นส่วนมากคนญี่ปุ่นจะขึ้นรถที่จุดเรียกแท็กซี่ซึ่งจะมีตามหน้าสถานีรถไฟหน้าโรงแรมอาคารใหญ่ๆหรือสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญต่างๆไฟสีแดงมีตัวอักษรญี่ปุ่นแสดงว่าแท็กซี่คันนั้นว่างและพร้อมจะรับผู้โดยสารไฟสีเขียวแสดงว่าคันนี้ไม่ว่างหรือมีคนจองแล้ว
อืม แดงว่างเขียวไม่ว่าง
ก็คือโบกได้เลยนั่นแหละ
แต่ส่วนใหญ่เขาจะขึ้นตามจุดเฉยๆไม่รู้ว่ากระเช้าจะขึ้นได้หรือเปล่าแต่ดูวิวข้างหน้านั้นสิโอ้โห สูงมากเลยนะจริงๆแล้วอะคือมันอยู่ข้างหลังนู้นเลยอะ
เทนอะไรนะ
ไม่รู้
เทน
เทนงิน
เทนทันเทนเงิน
<laughs> นี่เทนกูเทนงูไปได้ไหมเนี่ยอันนี้คือรอบของเขา Ropeway Timetable ก็คือมีทุก 12 นาทีตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 3 ทุ่ม
อืม
สองคน อีก200 โอเคได้มาแล้วสองคน Let's go
ご案内申し上げます。ご乗車いただきましたロープ快適な空中散歩を。
มันจะมีหลายเนินให้เราเล่น อันนี้มันน่าจะแบบ
อ๋อ
advance หน่อย มัน
มันสูงมันชันมากเลยนะ
ใช่มันชัน ชักกลัวแล้ว
ขนลุก
<laughs> สูง
สูงจังเลย
มาแล้วทุกคน อันนี้เราอยู่บนจุดสูงมาก มันเลยลมแรงมากเห็นไหมเนี่ย feeling ตอนที่ไป Snow Monster จะเป็นแต่ว่าแรงกว่านี้ โอเค เป็นรถทัวร์ นี่ไง บางคนเขาเล่นจากตรงนี้เห็นไหม beginner middle souvenir
ซีเนียร์
senior <laughs> souvenir นะมันของฝาก ให้มาดูอะไรเนี่ย <laughs> ใครไปปั้นรูปตุ๊กตาน้ำแข็งเหรอ มันมีอยู่แล้วป้าหรือยังไง โอเค มาแล้วก็มาให้คุ้มดีกว่ามาเราไม่ทำอะไรเลย
หูเมืองเต็มเลย
ไหน จินตนาการเอาละกัน เขาไม่ขึ้นมากันตอนนี้หรอก <laughs> มันพรวดลงไปเลยโอ้โหสวยจังเลย เยอะมาก
โอ้หนาว โอ้ตรงนี้หนาวมาก
ทำไมหนาวอ่ะ
โอ
ไม่เห็นห้นาวเลย โอ้ acting นี่ว่า ไหนเอาอะไรหนาว
ก็เมื่อกี้ลมมันพัดมาหนาวมากเลย
เวอร์มาก ปัดแก้มกันมาทุกคน <laughs> หิมะกัดโอเค อันนี้ก็เป็นโซนคาเฟ่เนาะหนาวๆแล้วก็เข้ามาอุ่นๆได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้ววันนี้ก็เป็นทั้งหมดของวันนี้แหละ <laughs> เที่ยวงงเห็นหิมะก็ดีใจแล้ววันเนี้ยถือว่า happy สวยแล้วก็
ไม่เสียเที่ยว
มาแบบว่าได้เต็มที่บอกว่าเราจะต้องมาวันนี้เพราะเมื่อวานนี้ไม่มีหิมะไงรถก็เลย late ไปเลย
ใช่ปู่ช่วย
ใช่ใช่ปู่ช่วยอีกแล้วขอบคุณครับพญานาคกลับบ้านกันดีกว่า
ไป
Let's go
กลับบ้าน
bye bye.